ครับใช่ใช่
หนึ่งสองพร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
เอามาช่วยกันแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อันนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมเปิดได้ปะ งั้นส่งส่งส่ง
มาจากหน่วยไหนครับเนี่ย
มาทุกด้วยเลย
มาทุกหน่วย เออเดี๋ยวพาทีหลังพาทีหลัง
บอก บอกหน่วยไม่ได้บอกหน่วยไม่ได้
อ๋อบอกหน่วยไม่ได้
เออบอกไม่ได้บอกไม่ได้ อ่าโอเค ได้ไหม โอเค เอา เอออ๋อทยอยทยอยส่งให้ดีกว่าอยู่ตรงรถส่วนหนึ่ง
นี่นี่ นี่
อ่า
ไปเสียเจมช่วยกัน
ส่งต่อส่งต่อ
ขอเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยประเทศชาติของเรานะครับ
ต้องไม่ต้อง
เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหาร
ห้องน้ำอยู่นั่นเลยครับ
ได้พี่ไหวป่ะ
แล้วก็ผู้
อ่ะมาได้ละมาได้ละ
เดี๋ยวส่งส่งไปต่อต่อดีกว่าอ่า
อ่าส่งต่อเลยค่ะ
ส่งต่อส่งต่อส่งต่ออ่าส่งต่อเอาส่งส่งต่อพี่เขา
เสมไข่อยู่ในรถ
ใส่ยังเหรอ
เอาส่งต่อพี่เข้าไป อ่าอย่างนี้ไวกว่า ส่งไปส่งไป เออไข่ไก่นะ มาต้องต่อ
ยอด
น่าจะพอได้อยู่หลายวันอยู่
คนเยอะไหมคะ
น้องเอ้ยเอาไข่เข้าไปหน่อยไข่หน่อยลูก
เอ้ยลูกน้องเสียบิ๊กไปใส่หมดเนาะ
น้องหัวยืนถ่ายคลิปกูกูยกของ
ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ
น้องกูถ่ายคลิปกูยกของอยู่เนี่ย
ยอดเลย
เอามาช่วยกันนะ
สำหรับประชาชนที่อพยพผ่านมาทางนี้ไม่มีข้าวกินก็แวะที่เต็นท์เสี่ยบิ๊กได้นะครับ
ไปกินข้าวยุทธที่ได้
กินได้เลย
กินข้าวที่เต็นท์เสี่ยบิ๊กได้นะครับ
ครับ แล้วแล้วอันนี้ยืนเห็นอย่างครับ
กำลังดู การจัดเรียงว่าเป็นระเบียบไหม
โอ้
ไม่แล้วมึงทำอะไร
คุม
ทำอะไร
คุมใช่ไหมว่าระเบียบไหม โอ้
เรียบเรียบร้อยไหมครับนาย
เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อย
แกะของขายหน่อยดิเสี่ยบิ๊ก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นให้พี่พี่เขาขนกัน
มอบขวัญ ครับ
อ่ะโอเคเรียบร้อยนะผลครบหมดเรียบร้อย
เหนื่อยไหมคะ
ไป